รถยอดนิยมนะครับ Sportster 48 รถปี 2021 รถเจ้าของเดียววิ่งเพียง 900 เท่านั้น ท่อเทอร์กองเกลิงจัดเต็มมาเลย ตามมาชมครับ รถสวยเนียนกริบทุกจุดมากับสีดำ Vivid Black นะครับ ให้ดูกันนิดนึง มี crash bar นะครับ จาก Harley Davidson มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กล้อง Screaming Eagle กล่องคันนี้ก็ Screaming Eagle เหมือนกันนะครับ FP3 ท่อยอดนิยม Vance and Hines Shotshorts เสียงเล้าๆเลยนะครับ ดูกันนิดนึง สีถังดำลายริ้วรอยนะครับ สวยๆ จบๆนี่ให้ดูกันนิดนึงก่อน เนียนๆนะครับ ฝาถังน้ำมันก็ของแต่งนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องฝั่งนี้กันบ้าง เนียนๆ สวยๆ ที่พักเท้าก็ของแต่งนะครับ HDMC ซ้ายขวาเลย ฝาราบี้แต่งนะครับ โลโก้ Harley Davidson โคตรหล่อป้ายทะเบียนเยื้องข้างตามสูตรเลย ใครหาอยู่จัดไปได้เลยเหมือนเดิมนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ สวยๆ เนียนๆ วิ่ง 900 เท่านั้น มาดูเลขไมล์กันหน่อย วิ่ง 926 เท่านั้น มาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะครับมา เราเปิดไว้ 579,000 บาทเท่านั้น เราใจจัดเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลย ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ